สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาคุณมาทำความรู้จักกับต้นชบา ไม้ประดับที่ทั้งเลี้ยงง่าย และมีดอกสีสันสดใส ใครที่ชอบปลูกต้นไม้สวยๆ ต้นนี้น่าจะถูกใจคุณแน่นอนครับ เราจะพูดถึงทุกอย่างตั้งแต่ลำต้นใบดอกผล ไปจนถึงการดูแลกันเลยครับ ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกันนั้น เรามารู้จักชื่อวิทยาศาสตร์กันก่อนดีกว่าครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ Hibiscus Rosa sinensis L. ชื่อวงศ์ Malvaceae ต้นชบาเป็นไม้พุ่มขนาดกลางถึงใหญ่ ลำต้นสูงประมาณ 1-3 เมตร ลำต้นมีลักษณะเป็นพุ่ม แต่กิ่งก้านแน่น เปลือกต้นมีสีน้ำตาลอ่อนถึงสีเทา และมีความแข็งแรงแต่ดูเรียบง่ายครับ ต้นนี้เหมาะกับการปลูกเป็นไม้ประดับ หรือเป็นแนวรั้วสวยๆ ได้เป็นอย่างดีครับ ต่อมามาดูใบต้นชบาเป็นใบเดี่ยวครับ รูปทรงของใบจะคล้ายรูปไข่ถึงรูปรี ปลายใบแหลม และขอบใบหยักเล็กน้อย สีเขียวสดมันวาวแบบนี้ช่วยให้ต้นไม้ดูเขียวชอุ่ม และสดใสตลอดทั้งปีครับ มาถึงจุดเด่นของต้นชบาก็คือดอกครับ ดอกของชบามีหลากหลายสี เช่น สีแดง สีชมพู สีเหลือง และสีขาว ดอกมีลักษณะทรงกรวย กลีบดอกบางและนุ่ม มักมีเกสรยาวที่ยื่นออกมาเด่นชัด ดอกชบาออกตลอดทั้งปี ทำให้ต้นนี้เป็นไม้ประดับที่เพิ่มสีสันให้สวนได้ดีมากเลยครับ และต่อมาคือผลของชบามีลักษณะเล็ก กลมรี และมีสีเขียวครับ เมื่อผลแก่เต็มที่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แม้ว่าผลจะไม่ได้เป็นจุดเด่นของต้นชบา แต่ก็ดูเป็นธรรมชาติที่เสริมความสมบูรณ์ให้ต้นได้ดีครับ การดูแลต้นชบานะครับ ต้นชบาเลี้ยงง่ายครับ ชอบแสงแดดจัด และดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดี การรดน้ำควรรดอย่างสม่ำเสมอ แต่ระวังอย่าให้น้ำขัง การตัดแต่งกิ่งเป็นประจำช่วยให้ต้นแตกกิ่งใหม่ และออกดอกได้อย่างต่อเนื่อง เป็นไม้ที่เหมาะกับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มปลูกต้นไม้เลยครับ ต้นชบามีความสำคัญในหลายวัฒนธรรมครับ ในบางพื้นที่ ดอกชบาเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความงาม แต่ในบางวัฒนธรรม เช่น ในไทย บางคนเชื่อว่าดอกชบาไม่เหมาะกับการใช้ในพิธีมงคล เพราะเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับความเศร้าโศก อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันคนส่วนใหญ่ปลูกเพราะความสวยงามเป็นหลักครับ ต้นชบายังมีประโยชน์ในเชิงสมุนไพรครับ ดอกสามารถนำไปตากแห้ง เพื่อทำเป็นชาดอกชบา มีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิต บำรุงหัวใจ และบรรเทาอาการไอได้ดี นอกจากนี้ ใบและเปลือกต้นก็ยังใช้เป็นยาพื้นบ้านในหลายภูมิภาคอีกด้วยครับ ต้นชบาเหมาะกับการปลูกเป็นแนวรั้ว หรือปลูกในกระถางเป็นไม้ประดับ ด้วยดอกที่มีสีสันสดใสและบานตลอดปี ต้นนี้ช่วยให้บ้านหรือสวนของคุณดูมีชีวิตชีวามากขึ้นทันทีครับ นี่คือต้นชบา ไม้ประดับที่สวยงาม ดูแลง่าย และยังมีประโยชน์มากมายครับ ถ้าคุณกำลังมองหาต้นไม้ที่จะช่วยเพิ่มสีสันให้กับบ้านหรือสวน ต้นชบาคือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ